ยินดีต้อนรับเข้าสู่รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ มาแล้วมาแล้วทุกคนค่ะยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีทุกท่านเลย นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้มีงวดเนี้ยมี challenge เหมือนเดิม เอาที่แบบว่าเอาปังปุริเย่ไปเลยนะคะ นึกออกไหมเอาแบบว่าปังไปเลย เอาแบบว่าโหดไปเลย เหมือนฝึกทหาร ฝึกรอดอกันไปเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามากันแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันแจ้งเตือนช้าสักนิดหนึ่งนะคะ แจ้งเตือนช้า เปิดที่นี่ที่เดียว เปิดรอบเดียว ไม่มีการเปิดซ้ำเปิดซากเปิดหลายรอบนะคะ เปิดรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมไลฟ์สดนี้ไลฟ์สดเดียวเท่านั้น ไม่มีการเปลี่ยนตัวเลขใดๆทั้งสิ้นเพราะคัดมาแล้วว่า ตัวนี้คือตัวกะทิของเรานะคะ อ่ะก่อนอื่นก่อนใดสวัสดีทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับนะคะ งวดนี้เราจะมาท้ากันอุ้ยแต่600คนดูนะเป็นตาสั่งจังเลยคนมาดูก็600คนดูนะคะ รัฐบาลไทยเนี่ยมันเป็นรัฐบาลไทยมันเป็นหวยระดับประเทศ แต่คนมาดู600คน
ใครไม่แชร์ขอให้ไม่ถูกหวย
ที่เหลือทำอะไรอยู่ นะคะ ไม่ถ้าเขาเอาเลขอะไรไปซื้อไม่ถูกหวยกูก็ไม่ถูกด้วยไง เพราะมันตัวเลขเดียวกันเลยใช่ไหมเราอย่าไปแช่งกันแบบไม่ได้เพราะแช่งเขาเท่ากับแช่งตัวเองนะ
ใครไม่แชร์ผัวไม่ ผีไม่ลูกผัวนะคะ
สี่แชร์แล้วค่ะขอบคุณมากๆเลย คุณลุงนภาขอบคุณมากๆนะคะ ชอบนางค่ะ
ใครแชร์ขอให้ผีลูบหัวนะคะ
อ่ะ ก่อนอื่นที่จะเปิดเลขรัฐบาลไทยคุณผู้ชมค่ะ งวดนี้เราจะเล่นสีกันทุกคนนะคะว่า งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม ปี 2567 นี้ ถ้าเลขที่จะให้ดังต่อไปนี้ไม่มา ขออนุญาตกลับไปเล่นสีเหมือนเดิมนะคะ สีทาบ้าน นะคะ แต่จะเป็นยี่ห้ออะไรช่างมันนะคะ
เพราะเราไม่ได้ค่าโฆษณา
ใครชอบสีอะไรลองเม้นมาค่ะ ขอคนละหนึ่งสีนะคะ ใครชอบสีเขียวสีอะไรนะคะ ขอเว้นสีดำสักสีหนึ่งได้ไหมนะคะ พอ นะคะ
มันล้างยาก สีดำมันล้างยากจะเป็นมาก
ใครชอบสีอะไรลองเม้นมานะคะ ถ้างวดวันที่ 16 กรกฎาคมนี้ เลขไม่เข้า จะเอาสีทั้งหมด3ถังใหญ่ เทราดตัวเองเหมือนเดิม ใครชอบสีอะไรเม้นมา เม้นสีไหนมากที่สุด สีนั้นจะเป็นสีที่โหวตเอามาทำ challenge ทำโทษตัวเอง ถ้าเลขไม่มา แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่า มั่นใจ1,000,000%มากๆว่าสีไม่ได้กินฉันหรอกค่ะ แต่ก็เม้นไว้เฉยๆได้ละค่ะทุกคนค่ะ ใครชอบสีอะไร เว้นสีดำไว้ก่อนนะคะ ทุกคนเว้นสีดำไว้ ฉันบอกให้เว้นสีดำ
มันล้างยากอย่าเม่นมาก
ยายไก่ฉันบอกให้เว้นสีดำ ฉันบอกว่าห้ามโหวตสีดำสีอื่นได้หมดเลยนะคะ สีแดงสีส้มสีเหลืองได้หมดเลย นะคะ ยกเว้นสีดำ เอาง่ายๆนะคะ โหวตสีไหนมากที่สุดนะคะคอปเตอร์ลองไล่ดูนะคะโหวตสีไหนมากที่สุดนะคะเดี๋ยวจบไลฟ์สดทิ้งไว้ประมาณ2วันถ้าโหวตสีไหนมากที่สุดก็คือเราจะเล่นสีนั้นทันทีนะเราจะเอาสีทาบ้านสีทาตึกนะคะจากสีนั้นทันทีเลยเราจะมาจัด challenge กันแล้วก็ไลฟ์สดให้กับคุณผู้ชมเป็นสักขีพยานเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ตรงนี้เตรียมดูดคลิปไปปล่อยได้เลยค่ะ
ยกเว้นสีแหบไปด้วยนะ
สีแหบสีดูหุ้มนะคะไม่เอานะคะอะไรที่มันผวนคำเอ่ยไม่เอานะคะสีแหบสีดูหุ้มอะไรต่างๆไม่เอานะคะเอาเป็นสีก็คือสีนะคะทุกคนขานะคะ สีน้ำเงินก็คือสีน้ำเงินนะคะจะมาบอกว่าสีน้ำเงินเป็นสีเขียวไม่ได้นะคะ คงไม่ได้เทค่ะเพราะจะถูกจริงๆงวดนี้มั่นใจคุณตุ๊ตู่คุณตุ๊ตู่เป็นพลังบวกมากเป็นคลื่นพลังงานดีมากขออนุญาตสัมผัสคุณตุ๊ตู่ก่อนว่ามีโอกาสได้ จะได้ถูกหวยไหมนะคะเดี๋ยวขออนุญาตสัมผัสคลื่นพลังงานก่อน โอ้โห โอ้โห
ระวังหักนะอาจารย์
โอ้โหสองตัวล่างนะเนี่ยสองตัวล่างนะคุณตุ๊ตู่มีโอกาสสองตัวล่างมานะ จับอีกรอบหนึ่ง นี่นะคะ ไม่ธรรมดานะ ตุ๊ตู่จะมีโอกาสถูก3ตัวโต๊ดนะคะ รางวัลใหญ่อาจจะยังไม่ได้นะคะแต่อาจจะมีโอกาสได้ถูก3ตัวโต๊ดเดี๋ยวสัมผัสอีกรอบหนึ่งคุณตุ๊ตู่นะคะเพราะคอมเมนต์ดีมาก นะฮะไม่เอาสักสีค่ะจะรวยนะคะโอ้คุณหน่องนะคะ คุณหน่อง นี่คลื่นพลังงานดีนะคะคลื่นพลังงานดีมากนะคะ สีแดงค่ะนะ ส่วนมากคนเม้นต์มาคือสีแดง
นะคะล้างยากไม่ต่างไปจากสีดำนะคะ
<laughs>
คอยจานคอย หาเนี่ยยากอยู่ในรอบบาทที่นี่
ขึ้นแรงมากนะคะขึ้นแรงเวอร์นะคะส่วนมากจะเม้นมาสีแดงนะคะอ่ะงวดประจำวันที่16กรกฎาคม 2567คุณผู้ชมค่ะท่านเลข ขออนุญาตฟันที่เลขนี้ ฟันที่เลข6ค่ะ มันไม่มีกระดงกระดิ่งกระดึงกระดิ่งอะไรเลยเหรอ
มีกระถ้วยนะคะถ้วยกับชามนะคะเอาไหม ปิ้งนะคะเริ่มต้นที่
กริ๊ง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 นะคะขออนุญาตกริ๊งกริ๊งกริ๊งเองก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ามันไม่มีกระดุมกระดิ่งอะไรเลย
ได้เดี๋ยวหาซามให้นะ
นะคะ 6นะคะฟันที่เลข6 1,500 คนดูคุณผู้ชมขานะคะ ว่าคนดูเยอะจังเลยนะเตรียมน่าจะเตรียมของเตรียมอะไรมาขายด้วยเนาะนะคะ น่าจะเตรียมของเตรียมอะไรมาขายด้วยนะคะ ฟันที่เลข6ถ้างวดนี้ไม่มีเลข6ขออนุญาตอาบสีทาบ้าน นะคะ ขออนุญาตอาบสีทาบ้าน 3ถังใหญ่นะคะ มาเคาะถ้วยเคาะชามแต่เคาะถ้วยเคาะชามตอนกลางค่ำกลางคืนมันไม่ได้นะ
โอ๊ยมันมีดอกขาผีน่ะ หาเสียข้อมูลได้เหรอ
นะคะ อ่ะทุกคนเตรียมแคปหน้าจอนะคะทุกคนขา6ไม่มาสีทาบ้านเข้าแน่นอน 1,000,000%คำไหนคำนั้นไม่มีติดภารกิจใดๆทั้งสิ้นนะคะ16เย็น4โมงเย็นถ้าไม่มี6แม้แต่ตัวเดียว2ตัวบน2ตัวล่างผ่านไปอีกไม่เกิน1ชั่วโมงได้เจอกันแน่นอนไลฟ์สดอาบสีวันที่16ทุกคนเตรียมแคปหน้าจอค่ะนะฮะ ท่านพี่งวดนี้3ต้องแตก3ตัวต้องแตกนะเจ้าคะนะ ยายเจี๊ยบนี่ก็เริ่มจะไม่เต็มไม่อะไรแล้วนะยายเจี๊ยบเนี่ย
แฟนคลับของ
แฟนคลับนะยายเจี๊ยบนะมาท่านพงท่านพี่ใส่ เริ่มไปแล้วนะ
อาจารย์ก็ไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะเริ่มจะสัมผัสมาแล้ว
ยายเจี๊ยบก็ไม่ดูจะไม่เต็มบาทเต็มอะไรเลยนะ
อาจารย์กับลูกเพจก็ไม่ต่างกันนะ
แต่ละวันที่จะต้องเจอ FC แบบนี้เหรอเนี่ย หรือยังไงคะยายเจี๊ยบมาท่านพงท่านพี่ท่านดากอะไรใส่คะ
เริ่มมีขึ้นมีอะไรมาแล้ว
เริ่มจะมีขึ้นมีอะไรมาท่านพี่ใส่แล้วนะโรคระบาดมาระบาดในเพจซะแล้วนะ แต่ละมื้อแต่ละเวนจะต้องมาเจออะไรแบบนี้นะคะ นะคะมาท่านพงท่านพี่ใส่แล้วนะ อีมิจฉาชีพมาละเนี่ยบล็อกเลยค่ะนะคะอ่ะทุกคนแคปหน้าจอค่ะ นะคะแคปหน้าจอ ฟันที่รูดนะคะคุณผู้ชมค่ะ ฟันที่รูด6ค่ะ ฟัน6นะคะ62นะคะ62 63และ65 62 63 65ตัวที่ขนลุกเข้าบ้านเลยและวัดดวงรวยไอติมนะคะยายมีเงินติดตัวอยู่80 บาทจะซื้อลอตเตอรี่นะสักใบหนึ่งเนี้ยเอามาลุ้นรางวัลที่1พอได้ค่ากับคงกับข้าวกับปลาเผื่อถูก2ตัวพอเผื่อถูก2ตัวล่าง2ตัว2ตัวล่างเนาะเพราะ2ตัวบนมันไม่มีเนาะ มันจะต้องซื้อตัวไหนเอาแค่ตัวเดียวเน้นเน้นเน้นไปเลย นะคะ มีคุณผู้ชมทางบ้านถามมานะคะ มีคุณผู้ชมทางบ้านถามมาคุณยายชื่อว่าคุณยายน้อยนะคะคุณยายน้อยถามมาแล้วเริ่มถามมาแล้วนะคะมีการโฟนอินเข้ามาแล้วนะคะลูกไอติมขายายจะซื้อเนี่ยยายมีอยู่80 บาท นะคะยายจะซื้ออะไรดี นะฮะยายจะอยากถูกเลขนะคะได้พอได้ค่าข้าวสารอาหารแห้งมานะคะเอาไว้แบบค่าสัก2,000 บาทเพราะรางวัล2ตัวล่างนะมันรางวัลละ 2,000 บาทยายจะเอาตัวไหนดีนะคะยายไม่มีเงินที่จะซื้อยายน้อยถามมายายน้อยถามมาแล้วนะคะว่าจะซื้อตัวไหนเนี่ย26 23หรือ25ลูกเอ้ยนะคะจะไปซื้อ2 6 2 2 6 2 6 3 6 5เนี่ยมันก็ไม่มีเงินมีเงินติดตัวอยู่80 บาทจะไปซื้อลอตเตอรี่สักใบหนึ่ง นะคะอัด65ค่ะยายน้อย นะคะ65ค่ะยายน้อยค่ะ อัด65หนักๆค่ะยายน้อย นะคะ65คือสวยงามมากนะคะคุณผู้ชมขาสวยจะไม่รู้จะสวยยังไงละนะคะ นี่นะคะ265 365 965นะคะ ถ้า เลข6ไม่มีแม้แต่ตัวเดียวนะคะเราไม่นับเลข9นะเราไม่นับเลข9เพราะเลข9คือเลข9นะคะเลข6คือเลข6นะคะโรงเรียนที่ไหนสอนคะคุณครูชื่ออะไรคะสอนว่า6กับ9ตัวเดียวกัน6กับ9ไม่ใช่ตัวเดียวกันนะคะลองนับดูดีๆ0 1 2 3 4 5 6เนี่ยเห็นไหม นะคะ6 7 8 9เห็นไหม9มันอยู่ข้างบนนู่นนะคะเพราะฉะนั้น6กับ9ไม่ใช่ตัวเดียวกัน ถ้า6นะคะไม่มาแต่ถ้า9มาแทนทำโทษตัวเองเท่านั้นนะคะสีทาบ้านลาดตัวเองเท่านั้นนะคะ65ต้องเข้า63ต้องมา62ต้องมี นะคะ แคปหน้าจอทุกคนค่ะสวยงามมากคุณผู้ชมนะคะ065ได้ไหมคะ จะซื้ออะไรก็ซื้อขอให้มี6กับอันเนี้ยขอให้มี6จะซื้ออะไรก็ซื้อไป จะเอา065 165 265ก็ซื้อไป เงินเรา นะคะเงินเรา นะเพราะฉะนั้นก็คือคนที่เห็นแล้วเป็นสักขีพยานด้วยนะคะ <laughs> ถ้าใครพูดว่ามาเจอทีหลังหลังหวยออกเพิ่งมาลง นะคะเจอกันตรงปั๊มตบตรงปั๊มเจอกันในวัดตีในวัดค่ะนะฮะเจอกันที่ไหนตบที่นั่นค่ะใครมาคอมเมนต์แบบนี้ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่มาเจอก่อนเป็นสักขีพยานให้กับคนที่มาเจอทีหลังด้วยนะคะเพราะว่าเจอทีหลังแล้วมาชอบมาคอมเมนต์ว่า หวยออกแล้วเพิ่งมาเจอหวยออกแล้วเพิ่งมาลงโอ๊ยแม่นจะตายอยู่แล้วแหละแม่นเนาะอย่างเงี้ยนะคะเจอในปั๊มตบในปั๊มนะคะไม่ออกนะคะ เจอหน้าห้องน้ำก็ตบหน้าห้องน้ำนะคะใครมาเม้นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมขานะอะเป็นเพียงแนวทางเพื่อไปสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นใครชอบตามใครไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบแล้วตามคอมเมนต์เจอกันก็ตบนะคะ <laughs> โอเคขอให้ทุกคนโชคดีนะคะคุณผู้ชมขานะคะเป็นเพียงแนวทางนะมีเข้ามีหลุดนะคะคุณผู้ชมมีสติในการซื้อด้วยค่ำคืนนี้ลาไปแล้วคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ